เอ็กแซกสอนให้ผมไปเรียนภาษาไทยหนึ่งชั่วโมง
ครับ ฮะ
อ่าฮะ
เจ็ดวันหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ผมฟิตเนสอาทิตย์หนึ่งห้าวันวันละสามชั่วโมงครูฟิตเนสเป็นคนอีสานชื่อครูเล
อ่าฮะ นะฮะ
พูด เขาเว่าอีสานเว่าอีสานกับผมทุกมือมือละสามชั่วโมง ผมไปเรียนภาษาไทยชั่วโมงหนึ่งมันสิสวยหยัง
เดียว
มันบ่ซอยหยังเลย แล้วผมผมสิบอกไว้เลย ผมสิบอกไว้เลย ตูมตามก็คือกัน
อ้าวคือกัน
คือว่าตูมตามตูมตามตูมตามมาเจอพี่
ครับ
อืม
พี่เนี่ยผ่านการเรียนมาแล้ว
ครับพี่ ครับ
แต่ผู้ชายที่เขาคุมรถบัมมาตลอดชีวิตเขาเนี่ย
ครับ
เขาไม่เคยเรียนมาเขาไม่รู้หลักสูตรของเขาบางครั้งเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ
ฮะ
ใคร
ผมอยากจะบอกครับอันนี้เป็นเรื่องจริงผมเจอกับพี่อาร์มครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่พี่พี่อาร์ครั้งแรก
อ่า
ครับ
แกเอามะม่วงมา
อืม
ครับ
เอามะม่วงมาแล้วลูกมันใหญ่
อือฮึ
ผมก็ถามเอ้ยพี่อาร์ เออมะม่วงทำไมมันลูกใหญ่จังแกบอกเออเออเดี๋ยววันหลังเนี่ยพี่เอามาให้นะโน่แต่รอมันเหิมก่อน
อ่า
ผมนิ่งไปประมาณหนึ่งนาทีว่าเอ๊ะอะไรคือเหิมวะ
ไม่คือนึกออกไหมครับคือว่า
เออ
ผมจะเลือกคนพูดด้วย
อ๋อ
ครับ
นะฮะอย่างอย่างผมเจอตั้มเอาตั้มสวัสดีสบายดีไหมเจอกันเฮ้ยกันสวัสดีเฮ้ยเสียงดีเสียงเพราะมาก
อ่าขอบคุณครับ
เออ
ถ้าเกิดเจอโตโน่ผมจะเลือกจากเง่าหน้าของคน นะครับผมเจอโตโน่เจอตูมตาม
ครับ
เฮ้ยเป็นไดฮัมสบายดีป่ะ มันก็ต้องพูดภาษาอีสานบ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้ฟังก่อน
เออ
คือเป็นยังไงหำเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นยังไงหำ
เออ
ไม่ใช่หมายความว่าหำเป็นยังไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือว่า ไม่เผื่อเผื่อแฟนคลับบางคนเขาไม่ทราบคือแฟนคลับบางคน
ใช่
อ่าฮะ
คือว่าหำเนี่ยเป็นเหมือนกับเรียกผู้ชาย
ครับ
คือคือรุ่นพี่เรียกรุ่นน้องได้ใช้คำว่าหำ
ครับ ใช่เอ้ยน้องชายเป็นยังไงนะไม่ใช่ให้โน่หำนายเป็นยังไงไม่ใช่
ครับ
อ่า
ไม่ใช่นะ
อ่าฮะ
ครับผม
อ้าวแล้วเวลาเรียกผู้หญิงล่ะครับ
ครับ
โอ้
เอา
อ๋อโอ้ โอ้
ไม่ไม่
เป็นจังใดนะผู้สาว
อ๋อ
เออ
ผู้สาว เป็นจังใดไม่มันธรรมดาคือว่าถ้าเวลาผมเล่นหรือว่าเล่นกับพี่อาร์เล่นกับการเล่นกับตูมตามคือเราไม่ต้องรอจังหวะสองจังหวะหนึ่งสองสามสี่พวกเราได้หมด
โอ้ย
ได้ไหม
ถูกต้องครับผม เฮ้ย
โทษทีนะเสื้อเขียวถ้าไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะเสื้อเขียวนะ
เฮ้ย
พลาดเพลงพลาดเพลง
ทำไมอยู่ดีๆมันตีบ้านนี้แล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เราก็อุตส่าห์เออนิ่งๆนิ่งๆมีอะไรน้องก็จัดไปให้หมดมาตีบ้านเรา
พลาดเพลง ใครอ่ะที่ร้องจีหอยได้ดีมากเลย ใครอ่ะ
อะไรนะครับ
จีหอยเพลงจีหอย
จี้หอย
โอ้ดูจากหน้าก็รู้ครับผม
เง่าเง่าหน้าคนไหนเลยครับ
จอร์จ
What?
จอร์จ
What what what
เราดูจากเง่าหน้านายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนายนะจีหอยอ่ะ
ว้าว ขอดนตรี
นี่ จีหอย
อดเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนันสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆบรรยากาศอยู่นาหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นเด่นได้พัดมาเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกลมอยู่ทงนา ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยลองท่อนเดียวเต้นไปกิโลนึง
โอ้ โอ้ดีจังเลยนะช่วยๆกันทำมาหากินนะดีนะมีการจัดโชว์จัดฉากอะไรให้เสร็จนะฮะเออ ปรากฏว่าก่อนที่เราจะมาถึงวันนี้วันที่เราสัมภาษณ์ซุปเปอร์สตาร์วันนี้เนี่ยนะฮะเอ่อเราได้ขึ้น Facebook ของเราว่าถ้าเดอะสตาร์มาสิบสองคน มีอะไรอยากจะถามหรือไม่ ปรากฏว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะเลยนะฮะใน Facebook ของเรามีอยู่สองสามคนฮะมีผู้ที่ใช้ชื่อว่า New Out Block แล้วก็ผู้ใช้ชื่อว่าคุณนิสาสุรัตน์ไม่ไม่ได้มีอะไรจะถามแต่อยากเห็นบี้เต้นหญิงลี Facebook ฮะ
คือ ผมไม่เคยเต้นหญิงลีมาก่อนในชีวิตเลย แล้ว ผมขอมีแดนเซอร์ประกบได้ไหมอ่ะ
ได้ใครใคร
ดูจากเงาหน้าแล้วเนี่ย
ทางเหนือทางเหนือทางเหนือเงาหน้าเหนือ
ผมเลือก คนนี้ครับ แล้วก็ฮั่นครับ
อ่ะ ขอขอให้นิวนิวจิ๋วช่วยร้องหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
นี่ตามคำขอจาก Facebook ของเรานะฮะซึ่งขอเข้ามา
เชิญพี่หนิวพี่จิ๋วยืนบนโต๊ะเลยครับ
ไอ้
ทำไมฮะทำไมฮะทำไมทำไมครับ
น่าจะได้นะ
โอ้ยบ้าเลย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตกลงมา
ใช้พื้นที่เยอะไหมคะเนี่ย
ห้า อะไรครับ
ใช้พื้นที่เยอะไหมคะจะได้เก็บโต๊ะให้
อ๋อใช้นิดเดียวครับไม่ใช่ตุ่มตาม
โอเค
เดอะสตาร์มีมารยาทกันนิดนึงนะฮะ
อ่า
ไม่เป็นไรจอร์จไม่เป็นไรจอร์จใจเย็นจอร์จปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ได้เลยบัวเผื่อน
เอาเลยไหม
มา music
เต็มเพลงค่ะเต็มเพลง แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะเรียกมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม แต่เลยแค่คอยจะเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เลยจนเธอมาขอเบอร์โทรต้องถามเลย อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าทุกคนรักกัน ท่านกำลังเข้าสู่บริการรัก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่เธอ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้โห
ก่อนอื่นใครโพสต์
เออ
Facebook มาดูด้วย หญิงลีเนี่ยชอบดูชอบมากชอบบทเพลงเขามากแต่ผมไม่เคยฝึกเต้นนะ นี่สองตัวนี้ก็จำจังหวะมาเยอะเหลือเกิน
ผมก็
เออ
ฮะ
ไม่เคยฝึกครับพี่
นี่คุณเต้นคุณอิมโพไหวออกมาเลยเหรอ
ผมผม
อิมพอไว้เลยครับผมเต้นตามพี่ฮั่นเมื่อกี้นี้ดู
โอ้โห
เต้นตามพี่ฮั่นคุณเคยฝึกเต้นมาเหรอ
พี่ฮั่นครับ
ผมเต้นตามพี่ครับ
อ้าว น่ากลัวมาก
เห็นฮั่นเต้นเมื่อกี้กับที่ผมผมวิเคราะห์เลยว่าท่าเต้นง่ายๆคือหญิงลีเนี่ยเขาคิดคิดเก่งนะ
อืม
ผู้หญิงนี่มีส่วนไหนที่ดึงดูดผู้ชาย
น่ะ
นั่นก็คือหน้าอกใช่ไหม
ใช่
เขาก็กึดกึดนะ
ครับ
อืม
แล้วผู้ชายมีส่วนไหนดึงดูด โอ้ถ้ามันคิดท่าเต้นง่ายขนาดนี้เดี๋ยวอัลบั้มหน้าผมก็จัดเลยขอลองขอลองดู music ครับ
อ่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
เออใช่ เป็นไงเอวผมดึงดูดไหมครับ เฮ้ย
เชิญนั่งเชิญนั่งโอ้โห
กลับเถอะ
จัดซะเต็มเลยฮั่น
โอ้
ตั้มโอ้โห แบบ
คำถามถามซะยากเลย
<laughs> เขาบอกเขาไม่ได้ถามอะไรเลยเขาแค่อยากเห็นเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะฮะนิวอัลบล็อกกับนิสาสุรัตน์และอื่นๆอีกหลายคนนะฮะจดมาไม่หมด
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับเราจะขึ้น Facebook อย่างนี้เรื่อยๆเวลามีดารามาอย่างนี้โดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์อย่างนี้มานะฮะก็ก็
ทำไมไม่มีใครถามอะครับอยากให้พิธีกรทำอะไรแบบเนี้ย
ไปต่อ อย่าไปสนใจนะ ยังอีกตั้งครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เผาเลยโน่นไปทางโน้นยังไปทางโน้นก่อน
อ๋อเหรอครับ นึกว่ามีเออถามทีมงานว่าพิธีกรอยากทำอะไรไม่มีเหรอครับ
ไม่ไม่ต้อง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 
อ๋อครับผม
มาที่กันมั่งละเผากันมั่ง
เฮ้ยผมมีเหรอ
เออ มีนี่
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่มี
ไอ้นี่ไอ้บ้าเอ้ยยังไม่ได้เผาก็ดำแล้ว
เออ อ๋อเผาเผาเสร็จแล้วจับมือนะเออปรองปรองร้องข้ามไม่ข้าม
จบแล้วนะข้ามเลยข้ามเลย
ยังครับ
ไม่ข้ามมันมีอะไรนะเฮ้ยบอกว่าร้องร้องเพลงกับนิวจิ๋วเรียนเรียนเรียนนิวจิ๋วได้แล้วเหรอครับ
ยังเหรอ
เป็นคนที่เรียนคนโน้นคนนี้ได้เก่งมากเคยมาออกในเอ่อ Family Gang ของเรา
อ๋อ
โอ้โห
คุณเป็นคนที่เรียนเสียงคนอื่นได้เก่งมากครับ
อืม
จนไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง
<laughs> มี ยังอยู่จับมืออีกแล้ว
ไม่ไม่จับแล้วพอพอ
ไม่จับเออ
ครับผู้หญิงอาจจะยากนิดหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่นิวพี่จิ๋วต้องต้องมีอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงได้ เหรอครับ ใครใครใครคนหนึ่ง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
น้องชายของผมครับคนนี้
ไอ้หน้าเงาอีกแล้วเหรอ
หน้าหน้าสิวหน้า
ขอเสียงให้กับ
อ๋อเงาหน้า
หน้า
กลุ่มที่มีชื่อว่าหน้าสิว
เงาหน้า
หน้าเสียหน้าหน้าสิวหน้าก่อน
หน้าขวานครับผม